สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะแม่ตั๊กนะคะจะมาพูดถึงเรื่องประจำเดือนหลังคลอดค่ะว่าประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่นะคะ การที่ประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่นะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่คุณแม่จะให้นมลูกหรือไม่ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ให้นมลูกนะคะ คลอดออกมาให้เป็นนมผง ให้เป็นนมแม่สลับนมผงนะคะ ประจำเดือนเนี่ยก็จะมาเร็วกว่าปกติหลังจากหมดน้ำคาวปลานะคะ น้ำคาวปลาจะมาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันเนาะ หลังจากน้ำคาวปลาหมดนะคะ ประจำเดือนคุณแม่จะเริ่มมาใน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ แต่ในกรณีที่คุณแม่เนี่ยให้นมลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบให้เข้าเต้าตลอดเข้าเต้าทุกวันนะคะ ไม่ได้ให้นมผงเลยเนี่ย ประจำเดือนจะมาช้าออกไปนะคะ คุณแม่บางคนเนี่ยประจำเดือนจะไม่มาถึง หก เดือนเลยก็มีนะคะ หรือคุณแม่บางคนประจำเดือนไม่มาเลยตลอดที่เราให้นมลูกเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งแล้วแต่ร่างกายของคุณแม่ ส่วนใหญ่คุณแม่ที่อายุน้อยๆแล้วก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยประจำเดือนจะมาเร็วกว่าคุณแม่ที่ไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าคุณแม่ที่อายุเยอะนะคะ เพราะว่าร่างกายของคนที่อายุน้อยก็จะสมบูรณ์มีการตกไข่ได้เร็วกว่าค่ะ สำหรับคุณแม่บางคนนะคะ ก็มีความสงสัยว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้มีประจำเดือนเลยนะคะ หลังคลอดยังไม่มีประจำเดือนเลยทำไมถึงได้ท้องได้นะคะ สาเหตุมาจากการที่คุณแม่เนี่ยประจำเดือนกำลังจะมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มาบังเอิญว่าไข่ตก ซึ่งอธิบายง่ายๆนะคะ ว่าก่อนที่เราจะมีประจำเดือนเนี่ยไข่มันจะตกก่อน ไข่จะตกก่อนประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันนะคะ แล้วก็ สิบถึงสิบสี่ วันต่อมาหลังจากไข่ตกเนี่ยประจำเดือนเราจะเริ่มมา ดังนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยยังไม่ทันที่ประจำเดือนมาเลย แต่ว่าไข่มันตกก่อน แล้วคุณแม่มีเพศสัมพันธ์นะคะ มีการปฏิสนธิ คุณแม่ก็จะท้อง ประจำเดือนก็จะไม่มาเลย ดังนั้นก็เลยมีคุณแม่กลุ่มหนึ่งที่ประจำเดือนไม่มาเลย ทำไมถึงตั้งครรภ์ได้ นั่นเป็นเพราะว่าไข่ตก ประจำเดือนกำลังจะมาแล้ว ไข่มันตกก่อน แล้วคุณแม่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกันนะคะ คุณแม่ก็ท้องต่อเลย นั่นเองนะคะ คลิปนี้แม่ตาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ใครสงสัยไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์ได้ ตอนนี้ YouTube เปิดให้คอมเมนต์ได้แล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ